สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องกาแฟกกอกนะครับ วันนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปแรกนะครับที่ขึ้นมาอยู่ที่กกตูมนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ผักหวานกำลัง ออกดอกออกยอดนะครับ บรรยากาศก็ โล่งโปร่งสบายดีนะครับสำหรับปีใหม่ปีนี้ นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากระตัง ทำอะไรนะครับผม ทำอะไรครับสตางค์
นะมาดูน้องผิงผิงครับ
<laughs> เอาเก็บผักแล้วครับ โอ้โหนี่ก็แปลงผักนะครับ รู้สึกว่าได้ ผักกลับไปกินนะครับวันนี้ อันนี้มีต้นอะไรบ้างนี่สตางค์นี่มาอธิบายหน่อยเร็ว
ไม่รู้แต่อร่อย
มีพริกนะครับมีพริกมีพริก มีพริกนะครับมีพริก มีพริกแล้วก็มี อะไรนะ ผักกาดหินใช่ไหม โอ้น้องนิวก็กำลังเก็บผักนะครับผม เก็บผัก นี่นะครับผมกำลังเก็บผัก โอ้อันนี้ผักอะไรน้องนิว
ผักชีจีน
ชีจีนเหรอ
อันนี้ชีจีน
ผู้ไทยเรียกว่าหอมป้อมเนาะ
อันนี้ผักชีจีน
อันนั้นวาซาบิใช่ไหมผักกาดหิน
อันนี้ผักกาดฮีนอร่อย
โอ้โหสุดยอดเลย
แบบ เราพอเราปลูกแบบปลอดสารพิษใช่ไหม
อือฮึ
แล้วกลิ่นมันก็ดีกลิ่นมันจะแรงๆมันก็เป็นวาซาบิใช่
กลิ่นมันแรงเนาะ มันไม่มีฉีดยงฉีดยาอะไรเลยนะครับตอนนี้
ใช่
นี่นะครับดูผัก
อร่อยอร่อย นู่นไปดูตรงแปลง
โอ้โหแรง
ไม่ค่อยเยอะแต่ก็สวย
โอ้กลิ่นแรงดีเว้ยหอมกรุ๊บเลย ตังนี่ผักที่เธอชอบนี่วาซาบิเนี่ยตัง
เรียกว่าผักอะไรอ่ะแม่
ฮะ
ผักกาดฮีน
นี่ไง
ไม่มด
นี่ก็แปลงผักติดริมอ่างเก็บน้ำ
อุ้ยแม่ เนื้อย่างไหมแม่เรา
นะครับ มาย่างอีกแล้วนะครับเมนู
แม่
ผักเต็มเลยนะครับนี่กำลังขึ้นเลย
ย่างไหม กินผักอันนั้นน่ะเขาเรียกว่าผักอะไรอ่ะ
ดีนะครับบรรยากาศก็ดีเหมือนเดิมนะครับ
น่าอร่อยต้องเอาไปผัด
ตรงนี้บรรยากาศดีสุดๆเลยนะครับผม
มันกินสด
เนาะก็
นี่นะแม่ก็ไม่ค่อย
พอจะเปิดโฮมสเตย์ก็ไม่ได้เปิดสักทีนะครับแต่ก็
อันนั้นมันกินสดได้ไหมพ่อ
เดี๋ยวเตรียมกันกับพ่อฮงแม่จิมแล้วใครอยากมาพักก็ เราก็รับได้แค่สี่ห้องแค่นั้นนะครับเนาะ มาพักกันแบบชิวๆนะครับแต่ก็ต้อง เอ่อให้ ตรวจ เอ ที เค หรือว่ามั่นใจในตัวเองก่อนนะครับแล้วค่อยมานะครับ <laughs> ผักอะไรก็ตั้ง
ผักวาซาบิ
วาซาบิ <laughs> เออผักเยอะมากเลยผักเยอะมากเลย เต็มเลย เดี๋ยวสักหน่อยนี้ก็จะไม่กินไม่ทันแล้ว
ปู่จะปลูก
เนาะกินไม่ทันแล้ว
แบบเต็มพิกัด
อันนั้นต้นอะไรเหรอ
มาดู ว่าหนู
เฮ้ยจะเป็นสอนมันเด้อนี่อะไรผักกูดผักกูด นี่ผักกูดผักกูด
ไม่ใช่เหรอ
อืมผักกูดนี่แหละนี่ เนี่ยยอดผักกูดที่ไปผัดนี่
อืม
อ๋อเหรอ
อืม นี่แหละผักกูดนะเห็นไหมยอดมันนะ
พ่อโน่นภูมิใจนำเสนอพ่อต้องไปตรงนู้นนู่นไปนู่นเลยสะพานเลย
ไปไหน สะพานไม้ไผ่เหรอ
ใช่พ่อต้องพาท่านผู้ชมไปรีวิว
นี่ไงผักกูดมัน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 ยอดไหมนั่น
ปู่เป็นคนทำเองเลย
ไปรีวิวเหรอ
ใช่
ไปรีวิว
ไม่ถือนะ
เอาสั้นๆเอาสั้นๆไม่ต้องยาวมากเอาพอดีพอดี
อืมโอเค อ่า โอเคนะครับ วันนี้เราได้ผักกลับไปกินนะครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
อย่าเพิ่งลืมกาแฟกกอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้ได้ติดตามกันเนาะ
อือหือ
ช่วงนี้นะคะตาม สภาพ
อือหือ
นะคะเพิ่งหายป่วยกันด้วยนะคะ ทั้งสองคนแล้วก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตด้วยแหละ หลาย ๆ สถานการณ์นะคะ เราก็ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคอนเทนต์ใหม่ ๆ
โอเค
นะคะ
ติดตามชมเร็วๆนี้นะครับเดือนกุมภานี้ปังแน่นอนหลังจากตรุษจีน
นะคะ แล้วก็อย่าลืมโปรดีๆของเราโปรกาแฟ
โปรดีๆเรา กาแฟโกโก้
กาแฟสามสิบสอง in one นะคะ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟดำแล้วก็โกโก้ของเรานะคะสามผลิตภัณฑ์นะคะ
ออกมาเรียบร้อย คุ้มหิวอิ่มน้ำรูปร่างดี ผิวมีออร่านะครับผม
เดี๋ยวเราได้เจอกันเร็วๆนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบายอย่าลืมไปติดตามเอ่อ TikTok กาแฟกกอกด้วยนะครับ
โอเคครับผม